เครื่องมือ Pencil Tool เครื่องมือ Pencil Tool นั้นเปรียบเสมือนคล้ายๆกับดินสอนะครับ ใช้ในการวาดข้อความหรือรูปภาพตามต้องการ ซึ่งวิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆครับ ขั้นแรกให้คลิกที่เครื่องมือ Pencil Tool หลังจากนั้นสามารถเปลี่ยนสีดินสอหรือเปลี่ยนสี Pencil Tool ได้นะครับ ในที่นี้จะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ กดปุ่มโอเค หลังจากนั้นเราสามารถปรับเปลี่ยนขนาด หรือรูปแบบของหัวแปรง แต่ในที่นี้จะเลือกหัวแปรงวงกลมนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็สามารถปรับขนาดหัวแปรงได้ เมื่อได้แล้วก็นำมาวาดในบริเวณที่ต้องการนะครับ ง่ายๆครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้เครื่องมือ Pencil Tool ได้แล้วครับ ลองนำไปฝึกและหัดใช้ดูนะครับ